โรงเรียนวัดไผ่ล้อมพูนประชาอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลงานเพื่อเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดไผ่ล้อมพูนประชาอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบ ถนนคชกิจ ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ภายใต้การอนุเคราะห์ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพูนอัตตลักโข อดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ปัจจุบันได้รับความเมตตาจากท่าน พระครูปลัดสิทธิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอำไพลิ้มประสาท ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ล้อมพูนประชาอุปถัมภ์ และรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน โรงเรียนวัดไผ่ล้อมพูนประชาอุปถัมภ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน โรงเรียนวัดไผ่ล้อม ได้เล็งเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญด้านดนตรีไทย ซึ่งเป็นศิลปะและเอกลักษณ์ประจำชาติไทย จึงได้ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสุนทรียภาพ และร่วมอนุรักษ์ดนตรีไทย โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านดนตรี ให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆมากมาย อีกทั้งได้จัดการเรียนการสอนวิชาดนตรีไทย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียนดนตรีไทยในทุกระดับชั้น ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนสามารถร้องเพลงไทยและเคาะจังหวะง่ายๆได้ เช่น เพลงช้าง เพลงเพลินเสียงเพลง เพลงหนูมาลี เป็นต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นักเรียนสามารถขับร้องเพลงไทย และเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้ เช่น เพลงข้ามถนน เพลงกอไผ่ เป็นต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติคุยลิบได้ เช่น แบบฝึกปฏิบัติมือบนและมือล่าง เพลงฮอสคอสบัน เพลงชวา เป็นต้น